ฮัลโหล
Hi
เลิศเลิศเชิดเชิดเจ
Hi ถอดรองเท้าอยู่
ถอดรองเท้านี่ถอดรองเท้า
อย่าอย่าถ่ายอย่าได้ถ่ายอายอาย
อยู่ไหนอยู่ไหนเออถอดรองเท้า
เป็นไงเป็นไง
ป่าเทพป่าเทพสุดป่าเทพ
มิสเตอร์บีมิสเตอร์ก็เปลี่ยนกระทันหันนะ
Where is my seat? <laughs>
ลุกลุก ลุก
Look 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 at the picture เออ look at the picture เกี่ยวอะไร
เอาใส่เอาใส่เออเอาใส่
เลิศเลิศปะล่ะนั่งหน้าต่างอย่างเงี้ยโอ้ยอยู่ตรงปีกอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรแบบต่างๆให้ดูอย่างงี้
ดูรู้เรื่องไหมถามมาดูรู้เรื่องไหม
เออเออเออถามว่ารู้เรื่องไหมเออหิวไหมหิวไหม
นิดหน่อย
เออเออรู้แล้วรู้แล้วเราจะมาเปิดของที่แบบเพื่อนๆให้ดีกว่า
เออ
เออดีกว่าดีกว่า
แต่ว่าของเอิบต้องไปเปิดที่นู่นเพราะอยู่โหลดไปแล้ว
เออโง่ว่ะแก
ก็มีซีดี
ไม่ยอมแกไม่ยอมอ่ะ
ก็มีซีดี
เออมีซีดี
ทำยังไงทำอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ้า
ได้ไหม แล้วยังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ถ่ายถ่ายถ่าย
ไหนไหนอืมเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
นะนะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ง่ายง่ายง่าย
นั่นน่ะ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 
เลิศไหม
เลิศเลิศเชิดเชิดเจนี่อย่างนี้ดีกว่าโอเคเอาของใครก่อนดีนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้องเอน้องเอ
ของเอเขาอยู่ข้างบนไปละ
เลิศเลิศเชิดเชิดอย่างนี้ไง
เก็บไปละ
เออดูซิว่าน้องเอให้อะไร
แล้ว
ตึงตึงตึงเป็นเจ้าปลาน้อยตะลุยเมืองเห็นชัดหรือเปล่า
โฟกัสไม่ได้ป่ะค่อยๆโฟกัสเออโฟกัสได้ละ
เออเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โฟกัสได้ละ
เออยากยากยากเอ๊ะแล้วก็มีอะไรอีก
ลำบากไหมจับให้ไหม
เออเออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นอันนี้ของพี่แอมไม่เกี่ยว
ไม่มีอะไรลึกๆกลับมาต้องเอาคืนเพราะว่าเขียนข้างใน
เออไม่มีอะไรในใจลึกๆไม่มีอะไร เอออันนี้นี่นี่นี่เลิศเลิศประเด็นประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้
กดอ่านกดอ่าน มันบังแสง
นั่นคือประเด็นของนางอ่ะเปิดเปิดเปิด
แต่อ่านให้ฟังอ่านให้ฟังว่า เปิดบนเครื่องบินเวลาเบื่อตอนนี้เราเบื่อแล้วเหรอ
อย่าง
เรา
เออเออดีกว่าเอาเอาไว้ตอนเบื่อกันดีกว่าเออเลิศเลิศเชิดเชิดเจ
เดี๋ยวเราเก็บไว้เบื่อก่อนตอนนี้ยังไม่เบื่อตอนนี้ไม่เบื่อเออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันนี้ของแตมนี่ของแตม
อ่ะเก็บเก็บ เก็บ ไม่ให้อ่านหรอกเออเก็บไว้มีอะไรอีกนี่นี่มี
<laughs>
extra xylitol
ของใครฝากมา
ของเขาเอง
เออฝากให้ตัวเองเออ
ซื้อมา ลดราคาด้วยเถอะไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทอย่างเงี้ยแม่ว่าอย่างเงี้ยเรามีของที่แบบเอามาแก้แก้หูเปื่อยแก้หูเปื่อยตอนที่แบบ
เออ เออ หูเปื่อย
อืมแก้หูเปื่อยก็คือแบบเอาอันนี้มา
สิ่งนี้
ฟังเพลงเลิศเลิศเชิดเชิด คนตอนนี้ก็แบบเริ่มทยอยเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแบบถ้ามีอีกคนนึงอยู่ข้างๆอย่างงี้
สง อันที่จริงถ้าเขานั่งตรงกลางจะดีมากคุณพี่จิตรจะได้บำบัดกันนะคุณพี่จิตรหายใจเข้าลึกๆอย่างงี้
เออ เออ เออพี่จิตรพี่จิตรพี่จิตร พี่จิตร อย่างงี้ถ้าพี่จิตรนั่งริมอย่างงี้ พี่จิตรรู้สึกแบบเลิศเลิศไหมล่ะ
ไม่ล่ะไม่ล่ะ
เห็นไหมเห็นไหม เออ อยากจะดูอะไรก็ได้ดูอย่างเงี้ย เก๋ๆออก
บางคนไม่ชอบแต่เราชอบ
เขาชอบ เขาชอบ เขาชอบได้อยู่ที่มุม เขารู้สึกดี กรุ๊ป เอ บี อย่างเงี้ย
สดชื่นไหมเขารู้สึกดีที่เขาได้นั่งตรงกลางโพกรุ๊ปบีอย่างนี้
สด เออเออ เออ ให้ดู ให้ดูอันนี้ก่อน ให้ดูอันนี้ก่อน เป็นสิ่งที่แบบ อย่างเงี้ย เห็นไหม นี่เป็นที่นั่ง
เริ่มเริ่มมีการเดินเข้าเดินออกแบบใช้โพสเล็กน้อย
เออมีการเดินเข้าเดินออกอย่างนี้ ถามว่าแคร์ไหม
ไม่แค่
ไม่แคร์อันนี้
ก็ยังคงถ่ายกันต่อไป
อันนี้ตั๋วจากที่แบบเราจะไปขึ้นไทเป
ไทเปไป
ไทเปไป
ไป ยู เอส
เออ อุ๊ย เลิศเลิศปะล่ะนี่ ห้าห้าสาม เอ ได้นั่งริมหน้าต่างอีกแล้ว เก๋ๆ มีอะไรอีกอะ หมดแล้วเหรอ นี่ๆทำแบบนี้ ค่ะ
อ๋อมาโคด้า
แมนนวล แมนนวล เลิศปะล่ะ
นี
เราก็จะกลายเป็นแบบ
่
เป็นคนที่เบลอ เบลออยู่หลังฉากอย่างเงี้ย วุฒิศักดิ์ เราควรจะไปที่วุฒิศักดิ์ เพราะเราหน้าแย่มากเลย <laughs> ไปวุฒิศักดิ์กันเถอะ
คิดว่างั้น
เออ คิดว่าแม่ว่างี้ แม่ว่างี้ไง หมดแล้ว มีอะไรอีก มีอะไรจะเอามาโชว์อีก
มีอะไรจะอวดเขามีพาสปอร์ตของเขาแต่เขาไม่อวดรูปนะ
เออ เออ
นี่ของเขาเป็นไงเป็นไงนี่ก็ตั๋วเขาของจากที่นี่ไปนะตั๋วของเขานี่เป็นพาสปอร์ตของเขา
เก๋ๆ เออ เออ อืม เก๋
เจ้เลิศเลิศ
ๆเลิศเลิศ ตอนนี้เดี๋ยวแบบให้ดู ให้ดู ให้ดูหมู เรารู้ซื้อว่าบางทีละลาย โนมา ตอนนี้ก็แบบคนกำลังแบบ เป็นไง เป็นไง เรา ที่เราแบบได้เข้ามาก่อนอ่ะ เออ เพราะเราแบบ ไฮโซไง เราได้เข้ามาก่อนคนอื่น
ตามญาติเข้ามาได้ไหม
เออ เออ เราแบบตามญาติเข้ามาอย่างงี้แม่ว่าอย่างงี้เออแม่ว่างี้
แม่บอกว่าไงแม่ว่าไง
แม่ว่างี้ เออ เดี๋ยวให้ดู ให้ดู อืม
กำลังวุ่นวายทุกคนกำลังวุ่นวายเราเราเริ่มวุ่นวายเราเป็นมิสเตอร์บีนไปแล้วดูรองเท้าเขาไหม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 
ทุกคนกำลังวุ่นวาย เราไม่ใช่เราไม่ใช่เออเออเออ
ไหนลงอีกลงอีก
เลิศ เลิศปะล่ะ เห็น เห็นนิ้วด้วยเถอะ รองเท้าเห็นนิ้วด้วย
เออใส่แจ๋วอ่ะเซ็กซี่ว่ะ
เออ เอาล่ะ เอาล่ะ พอก่อน เดี๋ยว ค่อยมีอะไรอัปเดตก่อน แล้วค่อยมาใหม่ บ๊ายบาย